สวัสดีแฟนบอลอาร์เซนอลทุกคนนะครับ วันนี้วันศุกร์ที่ หก ธันวาคม สองพันสิบเจ็ด นะครับ อยู่กับอาชวีทางอาร์เซนอลดิครับ ก็แข่งขันกันไปครบทุกคู่แล้วนะครับสำหรับพรีเมียร์ลีกนัดกลางสัปดาห์ ซึ่งเป็นนัดที่ สิบสี่ ของฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า นี้นะครับ โดยล่าสุดเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็นฟูแล่มนะครับที่เปิดบ้านเอาชนะไบรตันโฮปอัลเบียนไปได้ สาม ประตูต่อหนึ่งนะครับ ซึ่งนั่นก็ทำให้ไบรตันเนี่ยหยุดอยู่ที่ ยี่สิบสาม แต้มนะครับ ยังอยู่ที่อันดับที่ ห้า ในขณะที่อันดับที่ สี่ อย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยก็มีอยู่ ยี่สิบหก คะแนนนะครับ ห่างกันอยู่ สาม แต้ม แล้วแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็มีผลต่างประตูได้เสียมากกว่าไบรตันอยู่ สาม ลูกนะครับ ในขณะที่แมนเชสเตอร์ซิตี้เองก็ตามหลังอาร์เซนอลแล้วก็เชลซีอยู่ สอง แต้มนะครับ โดยอาร์เซนอลเนี่ยมีอยู่ ยี่สิบแปด แต้ม ในขณะที่เชลซีมีผลต่างประตูได้เสีย สิบหก ลูก อาร์เซนอลมี สิบสี่ ลูกนะครับ ก็ทำให้เชลซีเนี่ยเป็นรองจ่าฝูงนะครับ ตามหลังลิเวอร์พูลอยู่ เจ็ด แต้ม โดยตอนนี้ลิเวอร์พูลจ่าฝูงเนี่ยมี สามสิบห้า แต้มนะครับ ในขณะที่เมื่อคืนที่ผ่านมาทอตแนมฮอตสเปอร์ที่ก็เป็นหนึ่งในทีมระดับท็อปของพรีเมียร์ลีกบุกไปเยือนบอร์นมัธนะครับ แล้วก็กลับบ้านออกมามือเปล่า ส่วนบอร์นมัธเองก็ยังคงเป็นทีมจอมแสบของบรรดาทีมระดับท็อปอยู่นะครับ ก่อนหน้านี้แมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ถึงขั้นแพ้ให้กับบอร์นมัธนะครับ เช่นเดียวกับอาร์เซนอลแม้ว่าในนัดนั้นอาร์เซนอลเองจะมีข้ออ้างเรื่องของตัวผู้เล่นที่ถูกไล่ออกนะครับ อย่างมีเหตุผลรองรับที่ก็ฟังขึ้นนะครับ มีตัวผู้เล่นน้อยกว่าอยู่ร่วมๆชั่วโมง โดยวิลเลียมซาลิบาไปโดนไล่ออกนะครับ ส่วนโปรแกรมการแข่งขันในนัดที่ สิบห้า เนี่ย ก็จะแข่งขันกันในค่ำคืนวันเสาร์นี้เลยนะครับ เริ่มกันที่ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีลิเวอร์พูลจะบุกไปเยือนเพื่อนบ้านนะครับ อย่างเอเวอร์ตัน ในขณะที่เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาก็มีกันอยู่ สาม คู่นะครับ โดยแอสตันวิลล่าจะได้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเซาท์แฮมป์ตันนะครับ ในขณะที่นิวคาสเซิลยูไนเต็ดจะบุกไปเยือนเบรนท์ฟอร์ด แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับจะได้บุกไปเยือนคริสตัลพาเลซเที่ยงคืนครึ่งเนี่ยทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะได้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับ ข้ามไปที่วันอาทิตย์นะครับ ก็จะมีแข่งขันกัน สี่ คู่ เริ่มกันที่เวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา อาร์เซนอลบุกไปเยือนฟูแล่มนะครับ ในขณะที่บอร์นมัธจะได้อิปสวิชทาวน์นะครับจะได้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของบอร์นมัธ ไบรตันจะได้บุกไปเยือนเลสเตอร์ซิตี้นะครับ ในขณะที่บิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์นี้นะครับทอตแนมฮอตสเปอร์จะได้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเชลซี คู่นี้คู่นี้แข่งขันกันในเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ ส่วนคืน Monday Night เนี่ยจะเป็นเวสต์แฮมยูไนเต็ดที่จะได้เล่นกับวูฟแฮมตันนะครับ ซึ่ง ผู้จัดการทีมทั้งสองรายอของทั้งสองทีมเนี่ยก็เรียกว่าเก้าอี้ร้อนมากนะครับในช่วงนี้โดยพวกเขาจะวัดกันในเวลา สามนาฬิกาส่วนควันหลงเกี่ยวกับเกมเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับจริงๆก็มีเรื่องราวที่ผู้คนเนี่ยพูดถึงเกมที่อาร์เซนอลเปิดบ้านเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันค่อนข้างกว้างขวางนะครับโดยก็เป็นประเด็นเรื่องของการทำหน้าที่ของรูเบน อโมริมนะว่าเป็นบุคคลที่เหมาะสมกับการเข้ามากอบกู้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือไม่อย่างไรนะครับแต่ว่าในฐานะแฟนบอลอาร์เซนอลเราก็คงจะไม่เข้าไปก้าวล่วงกับตรงนั้นละกันนะครับก็มาว่ากันในส่วนของอาร์เซนอลที่ถูกพูดถึงกันในเกมนี้นั่นก็คือเรื่องราวของการทำประตูจากลูกเตะมุมนะครับซึ่งจะว่าไปเนี่ยมันกำลังจะกลายเป็นสัญลักษณ์อย่างหนึ่งของอาร์เซนอลไปแล้วเหมือนกันนะครับก่อนหน้านี้เราเคยได้ชื่อว่าเป็นทีมที่เล่นฟุตบอลสวยงามนะครับจ่ายบอลทะลุช่องเล่นบอลกันสวยงามนะเป็นบาร์เซโลนาแห่งเกาะอังกฤษในช่วงหนึ่งที่อาร์เซน เวนเกอร์ทำทีมอยู่แล้วก็ในช่วงนั้นเนี่ยเวลาที่ได้ลูกเตะมุมเนี่ยเท่าที่ทราบมานะจากอดีตนักเตะของอาร์เซนอล ซึ่งได้มีการให้ความเห็นไว้ในรายการ วิเคราะห์ฟุตบอลของทางต่างประเทศนะเขาบอกอาร์เซน เวนเกอร์เนี่ยไม่ได้ให้ความสำคัญกับการทำประตูจากลูกเตะมุมสักเท่าไหร่นะก็จะเน้นเรื่องของการจ่ายบอลกันสวยงามตามช่องครองบอลไว้ให้มากหาจังหวะเข้าทำแบบ open play มากกว่านะครับซึ่งก็ได้ผลดีในระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยอาร์เตต้าซึ่งก็ได้มีโอกาสร่วมงานกับอาร์เซน เวนเกอร์เหมือนกันนะครับตอนนี้มีผู้ช่วยอย่างนิโคลัสโจเวอร์ซึ่งดึงมาจากแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยเข้ามาดูแลเรื่องของลูกตั้งเตะนะครับแล้วก็ทำให้ลูกเตะมุมเนี่ยเป็นอาวุธสำคัญของอาร์เซนอลไปแล้วนะครับในปัจจุบันนี้โดยถ้านับตั้งแต่เปิดฤดูกาล ที่แล้วนะครับอาร์เซนอลทำประตูจากลูกเตะมุมไปแล้วถึงยี่สิบสองลูกซึ่งถือว่ามากที่สุดในพรีเมียร์ลีกและก็ด้วยเหตุนี้นะครับผู้คนก็ให้ความสนใจในการหยิบยกเรื่องนี้ขึ้นมาพูดกันพอสมควรนะครับในฤดูกาลนี้ก็ตั้งแต่เกมที่อาร์เซนอลเอาชนะท็อตแนมฮอตสเปอร์ได้โดยกาเบรียล มากัลเญสเนี่ยเป็นคนโหม่งทำประตูให้กับอาร์เซนอลเอาชนะท็อตแนมฮอตสเปอร์ไปในท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ก็ทำให้อาวุธลับของอาร์เซนอลซึ่งจริงๆก็คงจะไม่ลับแล้วล่ะนะครับได้รับการพูดถึงกันอย่างกว้างขวางนะครับแล้วก็ยิ่งได้รับคำชื่นชมมากขึ้นนะครับเมื่อกาเบรียล มากัลเญสทำประตูได้อย่างต่อเนื่องนะครับในเกมใหญ่ๆอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นต้นแล้วก็ยิ่งนำมาพูดถึงกันอย่างจริงจังนะครับในช่วงหลังเกมที่อาร์เซนอล ยิงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปสองลูกนะครับจากประตู ที่ได้จากลูกเตะมุม ซึ่งถ้าจะว่ากันไปในเกมนี้เนี่ยในครึ่งแรกเนี่ยผมว่าเกมมันก็ค่อนข้างปิดนะทั้งสองฝ่ายเนี่ยค่อนข้างที่จะเล่นกันรัดกุม แล้วก็มาร์ตินโอเดการ์ดเองพยายามที่จะสร้างสรรค์เกมให้กับอาร์เซนอลแต่ว่าก็ไม่แน่ใจว่าด้วยความที่เจ้าตัวเพิ่งจะหายจากอาการบาดเจ็บกลับมาแล้วยังไม่ฟิตพอหรือไม่อย่างไรนะครับทำให้การจ่ายบอลในบางจังหวะเนี่ยก็มีจ่ายไปติดผู้เล่นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดง่ายๆบ้างแล้วก็หลายๆ ครั้งก็ถูกผู้เล่นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยเข้ามา press เร็วแล้วก็ทำให้โอเดการ์ดไม่สามารถจะเล่นกับเพื่อนร่วมทีมอย่างบูกาโยซาก้าได้อย่างลงตัวเหมือนนัดก่อนๆนะครับซึ่งก็ทำให้ทั้งซาก้าแล้วก็โอเดการ์ดเองถูกมองว่าในนัดนี้เนี่ยโชว์ฟอร์มได้ต่ำกว่ามาตรฐานนะครับก็ไม่ได้ถึงกับแย่แต่ว่ามันไม่ได้ดีอย่างที่เคยทำได้ในนัดสองนัดก่อนหน้านี้นะครับแต่ว่ายังไงก็ตามความโชคดีของอาร์เซนอลจากการที่สามารถจะทำประตูได้อย่างมีประสิทธิภาพจากลูกเตะมุมเนี่ยก็ทำให้อาร์เซนอลเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาได้นะครับโดยกูรูฟุตบอลอย่างแกรี่เนวิลเนี่ยนะครับก็ออกโรงยกย่องโค้ชลูก set piece ของอาร์เซนอลเป็นการใหญ่นะครับบอกว่านิโคลัสโจเวอร์เนี่ยมีส่วนสำคัญอย่างมากนะครับต่อผลงานของมิเกลเรต้าแล้วเขาก็พูดทีเล่นทีจริงนะว่าถ้านิโคลัสโจเวอร์ต้องการสัญญาใหม่โดยมีค่าเหนื่อยเท่าไหร่ก็ให้เขาไปเถอะให้เขาไปให้เขาเขียนเองเลยอะไรประมาณนี้นะครับราวๆสัก สองหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์อะไรเงี้ยก็ให้เขาไปในขณะที่ดิเมต้าเบอร์บาตอฟมองว่าแท็กติกที่อาร์เซนอลใช้ในการเล่นลูกเตะมุมเนี่ยมันใช้ได้แค่ในพรีเมียร์ลีกนะครับเพราะว่าถ้าเป็นเกมยุโรปเนี่ยก็น่าจะถูกกรรมการเนี่ยจับฟาวกันไปตั้งแต่แท็กติกการเข้าไปรบกวนผู้รักษาประตูของฝั่งตรงข้ามนะครับนอกจากนี้ดิเมต้าเบอร์บาตอฟก็ยังพูดในทำนองว่าอาร์เซนอลเนี่ยดูเหมือนว่าจะเป็นทีมที่เก่งในเรื่องของลูกตั้งเตะลูกเตะมุมแล้วก็สามารถเก็บแต้มแล้วก็เอาชนะคู่แข่งได้จากแท็กติกแบบนี้แล้วก็ตั้งคำถามว่าอาร์เซนอลเนี่ยจะเป็น New Stoke City หรือไม่อย่างไรนะครับซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าจะมองว่าเป็นคำชมหรือว่าจะเป็นคำแซะดีนะครับก็ก็ถือว่าเป็นคำชมแล้วกันนะครับที่ Stoke City ก็เคยได้รับคำชมว่าเป็นทีมที่สามารถใช้ประโยชน์จากลูกตั้งเตะลูกนิ่งได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับสำหรับวันนี้ก็มีข่าวสารความเคลื่อนไหวมาฝากเพียงเท่านี้ยังไงฝากแฟนบอลทุกท่านเนี่ยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับขอบคุณนะครับ